จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ เจอกับการก็จะเจอกับข้าวง่ายๆ กับข้าวลูก กับข้าวทุกคนในครอบครัวกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะ การจะพาเพื่อนๆลงใต้ค่ะ สุดไม่สุดเดี๋ยวมาดูกันค่ะ <laughs> คนใต้เห็นสามารถติชมแนะนำกันได้นะคะ <laughs> วันนี้นะคะการจะชวนเพื่อนๆมาทำแกงพริกกระดูกหมูค่ะ กระดูกอ่อนนะคะ แต่การเด็ดกว่านั้นค่ะ การจะมีวิธีการทำกระดูกหมูให้เปื่อยร่อนแล้วก็มีความนุ่มเร็วค่ะ นี่เลยค่ะ การมีวิธีนะคะ นี่การได้กระดูกหมูมาค่ะ การให้พ่อค้าหั่นมานะคะ กระดูกหมูการใช้ทั้งอ่อนทั้งแก่เลยค่ะเป็นกระดูกซี่โครงหั่นชิ้นประมาณนี้นะ ซี่โครงหมูอ่ะเลือดเขาจะเยอะ เพื่อนได้มาปั๊บยังไม่ต้องใส่น้ำยังไม่ต้องทำอะไรเลยนะ เทใส่กระมังเลย เสร็จแล้วก็เอาแป้งมันนะคะตักใส่ไปสัก 2-3 ช้อนนะคะ แล้วเพื่อนก็เคล้าเลยค่ะ เคล้าแบบแห้งๆเลยนะ ให้ตัวแป้งมันอ่ะเขาเปลี่ยนสีเลย นี่การไม่ได้ทำให้ดู เพราะว่าการเคยล้างให้ดูแล้วนะคะ ปริมาณที่การใช้นะคะ วันนี้ 1 กิโลกรัมค่ะพริกแกงคั่วค่ะ ของทางใต้เลยนะ สีจะออกประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะออกแห้งๆนะ ประมาณ 2 ช้อน ใส่ด้วยความระมัดระวังค่ะ โอ้โห ไม่งั้นนะจี๊ดจ๊าดกินไม่ได้เลย <laughs> นี่สำคัญที่กะปิค่ะ กะปิ 1 ช้อนพูนๆนะคะ กะปิจะมีหน้าที่และบทบาทสำคัญมากๆเลยค่ะสำหรับเมนูนี้นอกจากความหอมแล้วนะคะ ใบมะกรูดฉีกค่ะ นี่แหละค่ะ แกงพริกซี่โครงหมูแบบง่ายๆของการกันนะคะ ไปค่ะ เราไปลงมือทำกันเลยค่ะ การมีวิธีค่ะทำให้กระดูกเปื่อยร่อนเร็วค่ะ เราจะมาทำกระดูกให้มีความนุ่ม มีความเปื่อย มีความร่อนก่อนค่ะปึ๊บเพื่อนๆติดแก๊สเลยค่ะ ตั้งกระทะเลยค่ะ ใส่น้ำค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปเลยค่ะ สักประมาณ 1 ลิตรนะคะก็จะใส่รอให้น้ำร้อนสักนิดหน่อยค่ะ ค่ะ น้ำเริ่มร้อนแล้วนะคะ เพื่อนใส่ซี่โครงหมูลงไปเลยค่ะ การจะทำการเคี่ยวซี่โครงหมูก่อนนะคะ เพื่อนๆเห็นปั๊บ อ้าวนี่เหรอ วิธีการทำให้หมูนุ่มของคุณการโหไม่เห็นจะมีอะไรเลย แค่เอาหมูลงมาต้มยังค่ะยังค่ะ ยังไม่หมดนะคะ ใจเย็นๆ <laughs> การจะรอให้ตัวน้ำอะค่ะ เขาเดือดกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ นี่เลยค่ะนะคะ ตัวที่จะช่วยให้หมูนะคะเขามีความนุ่มเร็วขึ้นค่ะ นี่เลยค่ะกะปิค่ะ การบอกแล้วว่าเมนูนี้บทบาทสำคัญที่สุดเลยก็คือกะปิค่ะ <laughs> นอกจากจะให้ความหอมแล้วนะคะ เขายังจะช่วยให้ตัวกระดูกหมูมีความนุ่มเร็วขึ้นด้วยค่ะ ละลายค่ะ จัดการละลายกะปิเลยนะคะ ระวังนะคะกะปิบางที่เขาจะมีความเค็มเกิน เพื่อนๆต้องใส่ด้วยความระมัดระวังเนาะคุณการบอกใส่ปริมาณ 1 ช้อนเดี๋ยวเราก็ใส่ไปด้วยเลยอ้าวแต่ รสชาติอ่ะเขาความเค็มอ่ะคือต่างกันอ่ะเนาะ การก็จะเคี่ยวตัวซี่โครงหมูนะคะ กับกะปิค่ะ ต้มไปแบบนี้เลยค่ะ บอกเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ใครอยู่ข้างๆบ้านก็ท้องร้องตามๆกันแล้วล่ะค่ะ <laughs> นี่แหละค่ะ ตัวกะปินะคะ เขาจะช่วยให้ตัวซี่โครงหมูอะค่ะ มีความเปื่อยนุ่มร่นระยะการเคี่ยวขึ้นมาค่ะ ถามว่าแป๊บเดียวไหม มันก็ไม่แป๊บเดียว มันก็ต้องใช้เวลาเหมือนกัน แต่ว่าจะร่นระยะเวลาจากปกติที่ว่าไม่ได้ใส่กะปิขึ้นมาค่ะ เอาให้แบบว่ากระดูกอ่อนนี่สามารถเคี้ยวได้เลยนะ เคี้ยวแบบกรุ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 บเลยค่ะ การจะใช้ไฟกลางนะคะในการเคี่ยว อีกตัวช่วยหนึ่งนะคะ เพื่อให้กระดูกหมูสุกเร็วค่ะ หาฝาครอบไปเลยค่ะ กลิ่นเขาก็จะไม่ล่องลอยไปไหนเนาะ ก็อบอยู่ในเนี้ยค่ะ เดี๋ยวการมาบอกเวลาแล้วกันเนาะ ว่าใช้เวลาในการเคี่ยวเท่าไหร่ <laughs> ค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวการไปกวาดบ้านก่อน <laughs> ตอนนี้นะคะ การเคี่ยวมาเป็นเวลา 10 นาทีได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูกันค่ะ นี่นะคะ จะสังเกตได้ว่าตัวน้ำนะ เขาจะลดลงไปเยอะพอสมควรเลยค่ะ แล้วก็การดูแลกระดูกอ่ะเขายังไม่เปื่อยนุ่มนะ นี่ดูจากตัวกระดูกอ่อนค่ะ การยังไม่สามารถเคี้ยวได้ ถ้าเคี้ยว <laughs> ตอนนี้คือรับรองค่ะ ฟันแตกแน่นอนค่ะ เสร็จแล้วทีนี้ น้ำงวดแบบนี้ กระดูกยังไม่ได้ที่เพื่อนๆสามารถเติมน้ำได้ค่ะ เดี๋ยวจะเติมน้ำไปอีกนะคะ เติมประมาณไหน การจะกะ ก็จะให้พอแบบพอท่วมเลยนะ นี่เลยค่ะ กะว่ารอบนี้ก็คือ การจะแกงให้แบบมีน้ำขลุกขลิกอะเนาะเนี่ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ก็คือประมาณท่วม แล้วเสร็จแล้วกันก็ทำการเคี่ยวต่อไปค่ะ ค่ะ นี่นะคะ รวมๆเวลาได้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ที่การเคี่ยวกระดูกหมูกับตัวกะปิมานะคะ นี่เลย ค่ะ เราจะมาเช็คกระดูกหมูกันนะคะ การอ่ะก่อนหน้านี้การแอบเติมน้ำไปอีกประมาณแก้วนึงนะคะ การจะอย่างที่การบอกอะค่ะ การจะแกงให้มีน้ำแบบขลุกขลิกเนาะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะ นี่กระดูกหมูของการนะคะ เนี่ยค่ะ ครบชั่วโมงแล้ว เพื่อนๆอยากจะให้มีความนุ่มอีกนิดนึงก็สามารถเพิ่มเวลาอีกเป็น 40 นาทีก็ได้เนาะ แต่ว่าถ้าเกิดแบบเริ่มเปื่อยเริ่มนุ่มแล้วอ่ะ การว่าใช้ได้แล้วก็อยู่ที่ประมาณครึ่งชั่วโมง น้ำของการก็จะเยอะๆแบบนี้นะ การเติมน้ำไปทั้งหมด 3 รอบนะคะ การไม่ได้ถ่ายการลืมกด <laughs> นะ นี่เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พริกแกงค่ะ การจะใส่พริกแกงนะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะ นี่เลยค่ะ กระดูกหมูนิ่มแล้ว เสร็จแล้วใส่พริกแกงค่ะ พริกแกงใต้นะของการ อย่างที่การบอกอะค่ะ ไม่มีพริกแกงใต้แต่อยากทำเมนูนี้ สามารถใช้พริกแกงแดงได้ค่ะ ก็ให้เพื่อนทำการกระจายค่ะ แต่ถ้าคนใต้แกงจริงๆอะเนาะเขาจะใส่แบบพริกแกงแบบข้นคลักเลยอะ <laughs> การไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ เอาแบบเบาๆพอ ระดับถ้ามีแบบอนุบาลประถมมัธยมอย่างเงี้ย การขออยู่อนุบาลก่อนละกัน <laughs> นี่ขนาดนี้กันก็ว่า จัดจ้านแล้วค่ะ กลิ่นดีมากเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวการจะมาทำการชิมรสชาติก่อนนะคะ ของการเค็มพอแล้วนะ การจะเพิ่มความกลมกล่อมตัดเค็มนะคะ ด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ใส่สักประมาณ1ช้อน 1 ช้อนชาค่ะ กับข้าวใต้ไม่เน้นหวานนะคะ อย่าให้หวานนะ อย่าให้ออกหวาน การแค่ตัดน้ำตาลทราย หรือเพื่อนๆกินผงชูรสก็สามารถใส่ผงชูรสได้นะ เพื่อให้รสชาติเขากลมกล่อมขึ้นค่ะ นี่นะคะ ร่อนไม่ร่อนคิดดูค่ะ ดูเนื้อไปไหนแล้วไม่รู้เหลือแต่กระดูกแล้ว กระดูกจ๋าเนื้อลาก่อนนะ หลุดไปไหนแล้วไม่รู้ <laughs> ทำการชิมรสชาติอีกทีค่ะ โอเคค่ะ พอแล้วค่ะ การไม่ต้องปรุงอะไรเยอะแยะมากมายแล้วเนาะ ด้วยความเค็มของกะปิอะค่ะ นี่การเน้นย้ำนิดนึงกะปินะคะ ตอนที่เพื่อนใส่อะระวังนิดนึงนะคะ กะปิของการอะไม่ค่อยเค็ม แต่ก็ยังมีความเค็ม แล้วก็ด้วยตัวพริกแกงอะไรพวกนี้ค่ะ เขาก็จะพอดิบพอดีเลย อ้าว เสร็จแล้วนะคะ อันดับสุดท้ายที่จะใส่ค่ะ ใบมะกรูดฉีกค่ะ ตามความชอบเลยนะคะ จะฉีกให้ เล็กกว่านี้หน่อยก็ได้ การก็ฉีกใหญ่โตซะ มากน้อยตามความชอบเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ปิดแก๊สเลยค่ะ แกงคั่วพริกซี่โครงหมูนะคะ แบบทางใต้ค่ะ นี่นะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ข้าวร้อนๆมาค่ะ ผักสดๆเนาะ กินคู่กัน นี่นะคะ ฝากเพื่อนๆกันไปด้วยค่ะ ทำง่ายๆนะคะ คนใต้มาคอมเมนต์มาแนะนำกันได้เนาะ ผิดถูกประการใดต้องขออภัยด้วยแนะนำเพิ่มเติมกันได้นะคะ การจะได้ปรับปรุงพัฒนาต่อไปนะคะ นี่นะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ คลิปหน้าการมีอะไรง่ายๆนะคะ มาฝากกันอีกค่ะ เทคนิคเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ มาแชร์กันค่ะ รอติดตามชมนะคะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ